สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกทุกท่าน เข้าสู่ช่องสาวภูพานพารวยนะคะบ่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่ที่เพิ่นเพิ่งเข้ามากดติดตามเนาะค่ะ กะขอบคุณพี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามมารับชมรับฟังคลิปมาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ ในคลิปนี้นะคะก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ สาวพานกะมีแนวทางของเลขคนไทยบ้านและกะแนวทางของควายนำโชค อีกแนวทางหนึ่งกะเป็นแนวทางใบเขียว 2 ตัวบนตรงเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาแบ่งปันพี่น้อง FC ทางช่องนะคะ ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ สาวพานกะขอแจ้งนะคะ เรื่องที่พี่น้อง FC ขอเลขแก้จนมาเนาะค่ะ ตอนนี้นะคะยังบ่ทันได้ข้อมูลมาเนาะค่ะกะพี่น้อง FC กะขอกันมาหลายนะคะ สาวผู้พานกะตามให้อยู่เนาะค่ะ ถ้าได้ข้อมูลมาแล้วสาวผู้พานกะจะฟ้าวเอามาลงให้พี่น้อง FC ได้ไปเป็นข้อมูลเนาะค่ะกะรอกันไปก่อนนะคะ พี่น้องคะมาเบิ่งแนวทางคนไทยบ้าน กันไปก่อนเนาะค่ะ ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้าอยู่เนาะค่ะ พี่น้องคะ เอาค่ะ ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค รัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะ พี่น้องคะกะสนับสนุนรัฐบาลเนาะค่ะ อุดหนุนรัฐบาลกันนะคะ กะตามที่สาวผู้พานได้แจ้งพี่น้องไว้ในต้นคลิปนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีแนวทางที่เพิ่นให้เข้าในงวดที่ผ่านมาก็คือคนไทยบ้านเนาะค่ะพี่น้องคะกะมารอเบิ่งรอชมไปนำกันนะคะว่าแนวทางของคนไทยบ้านจะไปตรงเลขในใจของพี่น้องบ่เอาพี่น้องคะกะเฮาไปเริ่มต้นที่แนวทางแรกกันเลยนะคะ 2 ตัวบนตรงใบเขียวเนาะค่ะที่สาวพานเอามาแบ่งปันพี่น้อง FC ทางช่องเนาะค่ะก็เคยเอามาแบ่งปันอยู่นะคะ งวดนั่นเข่าที่99ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเพิ่นให้บนนะคะ ถ้าพี่น้อง FC มักชอบในตัวเลขชุดนี้ก็ติดไว้เนาะค่ะบนล่างนะคะกันทุนของเฮานะคะ แต่ว่าก็เน้นบนหลายกว่าล่างจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าบนตรงนะคะงวดวันที่ 16 มิถุนายนเนาะค่ะ เพิ่นให้มาก็มี 13 15 23 25เนาะค่ะพี่น้องคะแบ่งปันฟรีๆนะคะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทาง 2 ตัวบนตรงๆเนาะค่ะพี่น้องคะที่สาวพานเอามาฝากพี่น้อง FC ทางช่องในงวดนี้นะคะ หลัก10ของเพิ่นก็จะเป็น1เนาะค่ะกับ2นะคะ พี่น้อง FC ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งถ้า FC ท่านใดที่มีหลัก10หลักหน่วยเดินดีก็ลองเอามาเปรียบเทียบเอามาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะค่ะว่าข้อมูลมันตรงกันบ่เนาะค่ะพี่น้องคะเอาค่ะก็แคปหน้าจอกันไว้เนาะค่ะเราไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยนะคะ ควายนำโชคเนาะค่ะงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะคะ สูตรใหม่เนาะค่ะบนล่างนะคะ4ตัวเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้มากับมี 04 07 14 17เนาะค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางควายนำโชคที่สาวพันเอามาฝากพี่น้อง FC ทางช่องเนาะค่ะ กะเคยเอามาลงอยู่นะคะกะเข้า ดีอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่างวดที่ผ่านมาสาวภูพานบ่ได้เอามา ให้พี่น้อง FC เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ งวดนี้กะเอามาลองเบิ่งนะคะ บนล่างเนาะค่ะ04 07 14 17นะคะ04ก็จะไปตรงกับแนวทางของแอดวิษณุเนาะค่ะพี่น้องคะสาวภูพานได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแนวทางของแอดวิษณุ เดินดีมากเลยเนาะค่ะพี่น้องคะก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ04 40พี่น้อง FC ก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบนะคะ ตัวเลขติดไว้บนล่างเนาะค่ะพี่น้องคะเอาค่ะก็แคปหน้าจอกันไว้นะคะถ้ามักถ้าชอบตัวเลขชุดใดพี่น้อง FC ก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะเอาไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะคะเอาไว้รุ่นเอาไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะค่ะพี่น้อง เอาพี่น้องกะตามที่สาวภูพาน ได้แจ้งพี่น้อง เรื่อง เลขล็อกกองฉลากเนาะค่ะกะได้ลงใบขาวไปแล้วนะคะพี่น้องคะ สำหรับใบที่เป็นรูปแบบของเลขล็อกที่มี3ตัวบน2ตัวล่าง ที่สาวพานเอามาลงใน งวดที่ผ่านมากับประมาณ 3-4 ใบเนาะค่ะพี่น้องคะยังบ่ทันได้มานะคะ เฮามาเบิ่งแนวทางของ คนไทยบ้านรอเนาะค่ะเอาพี่น้องคะเฮามาเบิ่งแนวทางคนไทยบ้านกันนะคะในงวดวันที่1 มิถุนาที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นให้มาที่950409เนาะค่ะตัด2ตัวออกมา กับเขาที่09ตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางของคนไทยบ้าน เพิ่นให้เขามา2งวดติดแล้วนะคะงวดวันที่16พฤษภาคมกับเขาที่03เนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นแนวทางของคนไทยบ้านนะคะถ้าพี่น้อง FC ท่านใด มักชอบแนวทางของคนไทยบ้านพี่น้อง FC กะเอาไปวิเคราะห์เอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะค่ะเอาไปพิจารณานะคะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายนเนาะค่ะ สาวภูพานก็ได้มาแล้วนะคะ เอามาแบ่งปันพี่น้อง FC ให้เอาไปเป็นข้อมูลเนาะค่ะ เอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่จะซื้อจะลงทุนเนาะค่ะ พี่น้องคะ เฮากะไปเบิ่งแนวทางของคนไทบ้านงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 กันเลยเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 มิถุนาเนาะพี่น้องคะ เพิ่นให้มานะคะ 3 ตัวก็คือ 795 กับ 529 เนาะค่ะ ก็เป็น 2 หางเหมือนเดิมนะคะ 2 ตัวตัดออกมาก็มี 95 29 79 53 แล้วก็ 57 เนาะค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอไว้ บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะ เอาไว้ไปวิเคราะห์เนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบในตัวเลขพี่น้อง FC กะไปหาซื้อหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ เพื่อถึงวันใกล้ประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้อง FC อาจจะซื้อบ่ได้เนาะค่ะ เอาค่ะ ก็แคปหน้าจอกันไว้นะคะ แนวทางของคนไทบ้านนะคะ พี่น้องคะ เอาพี่น้องคะ ก็มาถึงท้ายคลิปนี้สาวภูพานกะขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ มากดไลค์กดแชร์ให้สาวภูพานนะคะ ที่สำคัญกับพี่น้อง FC ทุกๆท่านน่ารักมากเลยเนาะค่ะ ก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สาวภูพานนะคะ ได้หาคลิปอัดคลิป หาแนวทางมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ ก็เป็นช่องน้อยๆเนาะค่ะ ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่พี่น้อง FC เข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะ ก็เอาพี่น้องคะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทางช่องของสาวภูพานเนาะค่ะ มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ